ซ้ำๆไปเพราะอย่างตอนแรกปุ๊บบอกเป็นเขาบอกคือเขาบอกชื่อเช่นมุดข้าวเด็กผู้หญิงคำว่าคือก็จะหายไปอย่าง
อืม อืม
คือใคร
ผม อย่างผมปุ๊บคำว่าที่มีก็จะหายไป
อืม
หรือแบบคำว่ารูปร่างอะไรเงี้ยคือเขาก็จะบอกเหมือนศัพท์เดี่ยวๆขึ้นมาเลยแต่ถ้าสมมติเราฝึกซ้ำๆย้ำๆจนเขาเริ่มรู้ว่า
ครับ
ถ้าตกหล่นตรงนี้ไป ความหมายปุ๊บคุณจะเริ่มงงกับเขาแล้วก็เลยให้เขาเริ่มใช้คำซ้ำๆแต่พอเริ่มฝึกซ้ำๆๆไปปุ๊บนายก็จะเริ่มตระหนักได้ตัวเองแล้วคือเด็กผู้หญิงตอนแรกบอกโอ้โหฝึกกันอยู่สักพักเลยพอเราถามว่านายนะลืมคืออะไรพอเราบอกคือปุ๊บนายก็จะวกไปนายก็จะเหมือนสะท้อนกลับคนนี้
อืม
คือใคร คือเหมือนเขายังไม่ได้เข้าใจว่าเราต้องการให้เธอเติมคำว่าคือแต่พอเราเน้นย้ำให้เขาใช้คำว่าคือเขาก๊อปปี้ประโยคเลยเขาคือใคร
อืม คือใครอืม
แล้วคนนี้ก็แกล้งถามว่าเอ้าคุณนี่เป็นคนถามพาไอ้ถามนายแล้วไม่นายมาถามคุณนี่ล่ะตอนนี้ก็ขำถึงเขาเริ่มรู้ว่า
อืม
อันเนี้ยต้องถามคนนี้ต้องตอบใส่บทบาทถามตอบให้เขาพอเริ่มฝึกสักพักปุ๊บคนนี้ก็เริ่มเอาโจทย์นี้เริ่มยากขึ้น
อืมอืม ครับ
เริ่มเอามารวมกันตรงที่ว่าอันเป็นโจทย์เดิมพราวคือใครพราวคือเด็กผู้หญิงอันนี้โจทย์เดิมเลยที่มีผมตัวยังไงรูปร่างยังไงแล้วคุณอยากแล้วพราวเขาเป็นใครอันนี้คือโจทย์ใหม่
อืม อืม
พราวเป็นก็ต้องตอบให้ได้พราวเป็นเพื่อนใครเพื่อนพี่นายหรอเนี่ยก็ต้องเริ่มให้เขาเริ่มตอบได้แล้วถามว่าเราเป็นลูกของแม่แต่อันนี้คือโจทย์ที่เขาทำได้แล้วเนี่ยคุณนี้ก็จะเริ่มลิงก์ให้เขาแล้วพอถามว่าเป็นเพื่อนของใครพี่นายตอบได้เป็นเพื่อนของพี่นายพอเป็นประโยคนี้ปุ๊บพี่นายก็ไม่สนใจในประโยคพี่นายก็บอกพี่นายคือพี่นายดูอันนี้เขาถามเป็นเพื่อนแต่อันนี้คือเขาบอกเป็นลูกแสดงว่าพี่นายก็ต้องเริ่มดูในมีนิ่งของตัวเองเหมือนกัน
อืม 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 ครับ อืม
ว่า จะต้อง ใช้เชิงภาษาแบบไหนที่มันถูกต้อง
ครับ
เนี่ยถ้าสมมติเขาเริ่ม present ได้เริ่มยาวขึ้นเท่ากับว่าเราเอาความหมายความเข้าใจในขบวนการทางภาษาเนี่ยมาเริ่มให้เขาใส่
อืม
concept แล้วเอามาต่อเป็นเรื่องราวอันเดียวกันได้เนาะอันนี้โจทย์เนี้ยให้ไปทำต่อกับอีกอันนึงคือวันนี้เห็นประโยคที่พี่นายพยายามสื่อสารกับทุกคน
ครับ
ว่า
อืม
มาทำอะไรกับใครประโยคหายหมด
อืม
พี่นายคุณนี้ ฝึกพูดคนสวยรออะไรคือดึงมาทุก
เออนี่
อืม
อย่างเลย
พี่กุ้ง
ใช่หาพี่กุ้ง
แล้วก็
เนี่ยก็เลยเริ่มใส่เป็น pattern แบบนี้ให้เขาเพื่อที่อยากจะให้เขาใช้ในคำศัพท์ในเชิง
ปีกุ้ง
ครับ
ภาษาได้ว่าพี่นายเนี่ยเห็นไหมวันนี้พี่นายมาเรียนฝึกพูด กั
อืม
บใครนี่คือใส่ชื่อบุคคลละ
อืม
ที่คือสถานที่ละแล้วก็พยายามเริ่มคุยกันเพราะอย่างพอเริ่มให้เขาทำเสร็จปุ๊บ เรียนคำว่าเต้นเนี่ยพี่นายอ่ะเอาไปใส่หลังคำว่ากับซึ่งเท่ากับว่าในเชิงภาษาเนี่ยพี่นายยังไม่ได้เข้าใจในคำว่ากับคนนี้บอกพี่นายเรียนอะไรพี่นายทำอะไรถ้าทำอะไรก็คืออันนี้เรียนเต้นแล้วกับใครล่ะพี่นายเพราะตอนนี้คือใครของใครอะไรเงี้ยเขาเข้าใจเรื่องคำว่าใครแล้วก็บอกเราไปเรียนกับใครเขาบอกพี่เสือคุณเนี่ยแล้วที่ไหนล่ะนายเรียนที่ไหนหรอเขาก็จะได้เริ่มรู้นายทำอะไร
อืม อืม อืม
กับใครที่ไหนหนึ่งประโยคจะเริ่มมีความซับซ้อนกับเขาแล้วเพราะถามว่าในเชิง receptive นายเข้าใจไหมนายเข้าใจแต่เรียงออกมาเป็น syntax ไวยากรณ์เนี่ย
อืม
เหมือนเด็กจับ concept ไม่ได้เขานึกภาพอะไรในหัวได้
อืม
mental image เธอมาได้เท่าไหร่ก็ดึงเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเริ่ม concept ได้ เขาจะพยายามสร้าง syntax ในหัวของตัวเองให้ได้ก่อนแล้วถ่ายทอดออกมา
อืม
เนาะเนี่ยพอคนนี้บอกแต่พี่นายเรียนอะไรอีกแล้วคนนี้ก็จำได้ว่าเขาเคยเอาภาพให้ดูพี่นายเรียนโยคะนี่อ่ะแล้วคนนี้บอกแล้วเรียนกับใครตอนแรกเขาออกเสียงเป็นป้อมคนนี้ใช่หรือเปล่านะพี่นายบอกมีภาพมีภาพเขาก็หยิบขึ้นมาเป็นครูต้อมอ่ะเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วพอเหมือนนายเข้าใจ
อืม อืม
concept นี้ปุ๊บนายก็โผล่ขึ้นมาเพียบเลยเรียนครูโหน่งด้วยเรียนครูเต๋าด้วย
อืม
มีคุณน้องกับครูแจง
อ๋อครูแตงครูแตงด้วย
รู้แจ้ง
ครูแจง
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยแสดงว่าพอเขาเริ่มเข้าใจ concept เริ่มใส่แบบนี้ให้เขาจากตอนแรกอาจจะเป็นเรื่องเรียนก่อนก็ได้ว่าพี่นายเรียน
อืม
อะไร
กับใคร
กับใครที่ไหนพอต่อไปปุ๊บพ่ออาจจะเอาโจทย์เดิมเนี่ยคุณนิกปริ้นเพิ่มไปให้
ครับ
อาจจะเป็น เปลี่ยนกริยาก็ได้เช่นพี่นาย ไปกินข้าว กับแม่
อืม
ที่ร้านไหนก็ว่าไปกับพ่อที่ร้านไหนหรือพี่นายไปประชุมกับพ่อ ที่ไหนให้เขาเริ่มเรียนรู้พี่นายเดี๋ยววันนี้นะเราจะไปทำสมมติพ่อพาพี่นายไปเอาเนี่ยพกไว้เลยวันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันเช่นพี่นายไป
อืม
ประชุมกับพ่อที่สมา